รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว อร่อยสุดเขตวันนี้เขตบางรักใครๆก็ต้องหลงรักเพราะเขตนี้เขามีของดีของเด็ดเริ่มด้วยวัดยานนาวาวัดเก่าวัดดีที่มีเจดีย์เป็นรูปเรือสำเภาว้าวว้าวว้าวและอีกหนึ่งที่ใครเห็นก็ต้องบอกว่า Amazing สถานีดับเพลิงบางรักตึกแนวยุโรปที่มีอายุร้อยกว่าปีสุดคลาสสิกแต่จะให้สุดยอดจริงๆต้องยกนิ้วให้ที่นี่เลยครับถนนเจริญกรุงถนนลาดยางสายแรกของไทยถนนสายโปรดของนักชิมกับร้านอร่อยในตำนานอย่างร้านปั้นลี่ร้านเบเกอรี่ยุคแรกๆโจ๊กปริ้นเอกลักษณ์ความหอมของเนื้อโจ๊กที่มีกลิ่นไหม้นิดๆและยังมีร้านน้ำขมหมุงหวอดื่มได้ดื่มดีแก้ร้อนในกระหายน้ำ แต่เราจะมาอร่อยสุดเขตกันที่ร้านนี้ครับเจริญเวียงโภชนาเป็ดย่างนายสูงอีกหนึ่งร้านเก่าในตำนานที่เลื่องชื่อเรื่องเป็ดย่างและสารพัดเมนูเป็ดโดยเฉพาะขาเป็ดยัดไส้ที่หาทานยากเป็ดย่างนายสูงอ้าวจะสูงสักกี่เมตรเดี๋ยวรู้กัน ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง สวัสดีครับเจเล้ง
สวัสดีค่ะ
เจเล้งนี่เป็นภรรยาในสูง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมดูตอนนี้ดูแลร้านอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วในสูงตัวจริงนี่สูงไหม
สูงค่ะ
สูงกี่เมตร
สองเมตร
สองเมตรตายเคยเล่นบาสมาก่อนเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
เล่นเล่นกับเป็ด
เล่นกับเป็ดนะฮะทำเป็ดมานี่นานแล้วกี่ปีละ
เอ่อ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองถามว่าในสูงไปไหนตอนนี้ในสูงอายุมากแล้วคุณผู้ชมจะเก้าสิบแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนี่ขายเป็ดย่างมาตลอดเลยเหรอ
ขายเป็ดมาตลอด
แต่เขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยที่จะแวะมาแล้วก็มีอะไรน่าสนใจเนี่ยมันมีอยู่เมนูหนึ่งนอกจากเป็ดย่างแล้วคือมี
มีขาเป็ดยัดไส้หรือ
ขาเป็ดยัดไส้
หรืออับเก็บเปา
อับเกียกเปา
ใช่
นะฮะก็คือเป็นขาเป็ดยัดไส้
ใช่ เป็นของอาหารโบราณของของกวางตุ้ง
ของกวางตุ้ง
ที่มันหายไปจากโลกนี้แล้วอ่ะ
อ๋อ
มีที่นี่ที่เดียวที่ที่ยังอนุรักษ์ไว้
อ๋อ
แล้วก็มีเป็ดย่างเป็ดย่างที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
อ่า ไม่เหมือนยังไง
เพราะว่าเราใช้เครื่องปรุงอ่ะ
อืม
แบบโบราณเหมือนอย่างเดิมเลย แล้วซึ่งเราไม่เปลี่ยนเลย
อืม อืม
เพราะว่าเครื่องปรุงตัวนี้เนี่ย ถ้าใส่ลงไปแล้วเป็ดจะหอมมากเลย
อ๋อทีนี้ไอ้เรื่องอับเกียกเปาเนี่ยขาเป็ดยัดไส้เนี่ยนะฮะมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
เครื่องเทศหลายๆอย่างผสมลงไป แล้วก็มีน้ำผึ้ง
อ่า น้ำผึ้ง
แล้วก็มีขาเป็ด มีไส้เป็ด
ไส้เป็ด
แล้วก็มีหมู
อ่า
มีตับ
มีตับ
แล้วก็เอาไปอบ
เอาไปอบ
อบแล้วเสร็จแล้วค่อยมาย่างอีกทีนึง
อ๋ออบเสร็จแล้วก็มาย่างอีกทีนะที่ผู้ชมเห็นกันแขวนเนี่ยแล้ววันหนึ่งทำเยอะไหม
วันหนึ่งก็ทำประมาณสัก เอ่อ ก็เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าหมดแล้วหมดเลย คือไม่มีการทำต่อ
ทีนี้อยากสั่งล่วงหน้าได้ไหม
สั่งล่วงหน้าได้
ต้องกี่วัน
ล่วงหน้าประมาณสักสองวัน
สองวันถึงจะทำให้
ใช่
นะฮะขาเป็ดยัดไส้นี่ขาหนึ่งเท่าไหร่
ขาหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าบาท
มีอะไรอยากจะบอกไหม
ที่นี่ก็มีเป็ดย่าง
ครับ
แล้วก็มีหมูแดงหมูกรอบขาหมูลมควัน
ครับ อ่าเห็นอยู่แขวนอยู่
ที่ซึ่งซึ่งเราทำเองขาหมูลมควัน
ทำเอง อ๋อขาหมูลมควัน
ปกติเนี่ยขาหมูลมควันที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อ
ก็คือเราหมักเองทำเองทุกอย่างแล้วก็มีตุ๋น
ตุ๋นอีก
มีพวกตุ๋นตุ๋นโบราณก็มีซาลาเปา
ซาลาเปา
ขนมจีบผ้าเก๋าสาหร่ายอะไรพวกนี้
โอ้มีเยอะเนาะ
แล้วก็บะหมี่
อ๋อเยอะมีอีกอยู่ตรงไหนครับร้าน
อยู่ตรงข้ามกับโรบินสันบางรักต้องเข้ามาในซอยตอกซุงเข้ามาในซอยตอกซุงนิดนึง
อืม
เข้ามาประมาณห้าห้อง
อ่า
อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
ร้านเป็ดย่างนายสูงหรือเจริญเวียงโภชนา
พร้อมเลยร้านนี้เดี๋ยวใส่พริกไทยน้ำแกงซะหน่อย <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมนะครับนี่เลยเป็ดย่างนายสูง ขาหมูลมควันและนี่อ่ำเกียบเป่าก็คือขาเป็ดยัดไส้จะมีร้านนี้เพียงร้านเดียวเมนูนี้นี่ไปดูที่อื่นไม่มีนะแล้วก็จะมีตับมีหมูมีไส้เป็ดมีตัวขาเป็ดเนี่ยแล้วก็มาพันแล้วก็ไปอบไปย่างนะเป็นต้นตำรับแต่เป็ดย่างจะอร่อยนี่นะอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยคือน้ำขอชิมน้ำก่อน นี่น้ำก่อน ผมว่าถ้าเทียบกับเป็ดย่างแถวบางรักเนี่ยนะมีหลายเจ้าแต่ผมว่าน้ำของนายสูงเนี่ยก็จะไม่จัดจ้านเกินไปคือรสจะพอดีพอดีไม่หวานเกินไม่เค็มเกินกำลังกำลังโอเคนะ อันนี้ผมว่าคนคนจีนเนี่ยคนจีนจีนจีนเนี่ยจะชอบมากเพราะมันจะไม่ได้หวานแหลมมันจะไม่ได้เค็มเปี๊ยบอะไรเงี้ยนี่ชิมเนื้อเป็ดดีกว่าอันนี้ชิ้นใหญ่แอบขโมยจากตรงไอ้นี่ดีกว่าตรงบะหมี่ อืมผมว่านะเป็ดที่ดีเนี่ยพอเคี้ยวลงไปมันก็จะแบบนุ่มซุ่มฉ่ำอันนี้ขาเป็ดยัดไส้ขาเป็ดยัดไส้นี่ต้องบอกว่าต้องคนชอบอะนะบางคนก็ไม่กินเครื่องในก็อาจจะแบบโอ๊ยไม่เอาแต่บางคนถ้าชอบกินตับกินไส้กินเป็ดในเวลาเดียวกันเนี่ยก็อาจจะ love love อืมได้อรรถรสทีเดียวกันมีทั้งหมูมีทั้งเครื่องในมีทั้งหนังเป็ดในการเคี้ยวทีเดียวมันจะเต็มปากเต็มคำอ่ะแต่ชอบนะชอบน้ำเป็ดร้านนี้รสชาติไม่โดดปี๊ดเกินไปแต่เวลาอะไรที่เราชอบชอบเนี่ยเขาจะให้มาน้อยเขาจะให้มานิดเดียวเวลาโกยแค่เนี่ยหมดละ อืมดีเลยขาหมูลมควันปิดท้าย พอกินเป็ดปุ๊บอันนี้เอาจะออกเค็มหน่อยนะ แวะมาชิมนะกันเป็ดย่างนายสูงนะฮะวันนี้ผมก็แนะนำแล้วโดยเฉพาะขาเป็ดยัดไส้นะครับตัวขาหมูลมควันตัวบะหมี่ด้วยส่วนตัวนี้มองตรง เดี๋ยวต้องเดินไปหาเฮียเขาแล้วทำไมให้น้ำเป็ดน้อยอย่างเงี้ย แวะมาได้เลยนะครับวันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักสัญลักษณ์รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบให้นะครับแล้วก็มีง่วนสุนผลิตภัณฑ์นะครับง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งนะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยหนึ่งชุดนะครับ